สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีโลกออนไลน์มีการนำเอาโพสต์ของคำผกาหรือลัคนาปันวิชัยคอลัมนิสต์และพิธีกรดังที่โพสต์เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ระบุว่าถ้าเพื่อไทยไปจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์พรรคมือเปื้อนเลือดเมื่อไหร่เราขาดกันออกมาโพสต์จนเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก ล่าสุดคำผกาออกมาไลฟ์สดผ่าน YouTube ชื่อตอนว่าคำผกากับเพื่อไทยจะขาดกันกี่โมง ช่วงหนึ่งตอนหนึ่งคำผการะบุว่าค่อนข้างมั่นใจว่ามี voter เพื่อไทยเยอะมากที่รับไม่ได้กับการเอาพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลซึ่งถือว่าเป็นราคาที่พรรคเพื่อไทยต้องจ่ายว่าคุณจะต้องสูญเสีย voter ของคุณเป็นเหตุและเป็นผลต่อเนื่องกันมาไม่หนีความจริงพรรคประชาธิปัตย์ก็จะสูญเสีย voter ของตัวเองเช่นเดียวกันโดยมี voter จำนวนมากของพรรคประชาธิปัตย์ที่รับไม่ได้เป็นเหตุและผลที่เกี่ยวเนื่องกันและกัน คำผการะบุว่าพอเรามองสองเรื่องนี้ที่เห็นต่อไปสิ่งนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาถ้าเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยคือพรรคการเมืองลุกมาตัดสินใจกระทำการใดๆพรรคจะมีทั้งได้และเสียการไว้เนื้อเชื่อใจเป็นการคิดคำนวณแล้วว่าในแต่ละก้าวทำแบบนี้ได้คะแนนทำแบบนี้เสียคะแนนสำหรับแขกเป็นเรื่องปกติให้พรรคการเมืองเขายอมรับผลการกระทำของเขาเองเราไม่หลอกตัวเองว่าต้องเข้าใจ ส่วนประเด็นการเมืองปัจจุบันนี้คำผการะบุว่าหากมีธรรมนัสก็ต้องมีประชาธิปัตย์เอามาคานอำนาจกันมันก็เรียบง่ายแค่นั้นเองถามว่าดีไหมไม่เกี่ยวกับดีหรือไม่ดีเกี่ยวกับรอดหรือไม่รอดหรือต่อให้ทำไปแล้วก็อาจจะไม่รอดก็ได้ ทุกๆการตัดสินใจมันมีราคาที่ต้องจ่ายและเสี่ยงที่จะต้องแบกรับ ไม่ได้บอกว่าพรรคเพื่อไทยทำดีแล้วถูกต้องแล้วแต่ในทุกๆทางแยกทุกๆทางสองแพร่งสามแพร่งการเลือกไปในทางใดทางหนึ่งมีทั้งความเสี่ยงที่ต้องแบกรับมีโอกาสล้มเหลวเท่าๆกับโอกาสสำเร็จแต่คนเราต้องตัดสินใจเอาสักอย่างหนึ่ง ทั้งระบุว่าการผิดคำพูดหรือพูดแล้วทำไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาวันนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แขกพูดว่าถ้าเพื่อไทยจับมือกับประชาธิปัตย์เมื่อไหร่เราขาดกันนั่นเป็นความรู้สึกของแขกตอนนั้นแต่ณวันนี้ถ้าเมื่อไหร่เพื่อไทยจับมือกับพรรคส้มเราขาดกันคนเราก็เปลี่ยนใจได้แฟนยังเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยถ้าแขกต้องทำทุกอย่างตามที่แขกลั่นวาจาไว้แขกคิดว่าแขกน่าจะตายไปตั้งนานแล้วหรือตอนนี้อาจจะอยู่ที่เกาะสักแห่งหนึ่งบนโลกนี้ไม่ได้มานั่งจัดรายการที่ตรงนี้ แต่แขกเลือกเลือกผลประโยชน์ของตัวเองเหนือการรักษาสัจจะวาจาของตัวเองจุดยืนของแขกแขกเลือกผลประโยชน์ของตัวเองเหนือการรักษาสัจจะวาจาของตัวแขกเองส่วนใครจะทุกข์ทรมานจากจุดยืนนี้แขกช่วยไม่ได้จริงๆส่วนใครจะอกแตกตายเพราะเรื่องนี้วันๆไม่ทำอะไรเมื่อไหร่จะไปอยู่เกาะแขกก็ช่วยคุณไม่ได้จริงๆแขกไม่สามารถไปรับความทุกข์ทางใจผู้อื่นได้